ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมเนาะเดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปีครับผมเนาะสวัสดีปีใหม่ด้วยครับผมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ มีพัสดุมาส่งครับผม พอดีผมได้สั่ง กลับมาใหม่ครับผมแล้วก็ ตอกครับผม ตอกสันหนูครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาแกะดู กับครับผมกับตอกมีนะนะเขาเคยสอบถามผมมาเรื่องกับครับผมผมสั่งมาจากใน TikTok ครับผมเนาะตอกเหมือนกันครับผม ตอกนี่สองร้อยแปดสิบบาทครับผมกับนี่สามร้อยยี่สิบบาทครับผมสิบหลังครับผม มาผมเดี๋ยวมาแกะดูครับผม แกะกลับดู นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวกลัวจะไม่เห็น อ่ะ นี่ครับผม สิบหลังครับผม ที่ใต้ครับผม สิบก้อน แล้วก็หัวเชื้อครับผม เขาแถมมาสามร้อยยี่สิบ เดี๋ยวแกะหัวเชื้อดู มีนะนะสอบถามผมมาหลายท่านครับผมเนาะว่าผมสั่งกลับมาจากที่ไหนเนี่ยครับผมสามร้อยยี่สิบบาทใน TikTok ครับผมหัวเชื้ออย่างนี้เลยครับผมเหมือนที่ผมเคยใช้ เมื่อคลิปสองสามคลิปที่แล้วที่ผมไปดักให้ชมแล้วครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมกลับจะเป็นแบบนี้ โอเคครับผมกลับเดี๋ยวดูตอกนะครับผม ตอกผมเคยสั่งมาหนนึงแล้วครับผมเขย่าไม่เข้าสั่นไม่เข้าครับผมเดี๋ยวมาดูอันนี้มั่ง นี่ครับผม ผมก็ไม่เคย สั่นตอกนะครับผม ลองสั่นดูสองสามหนครับผมไม่เข้าครับผม หรืออาจจะเป็นผมมือใหม่ครับผมเนาะสั่นไม่ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่มันได้ยินเสียงมันมามันมามันก็กัดยากแล้วมันก็ไม่เข้าครับผม เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปลองดูครับผม ตอกใหม่ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นเชือกครับผม เชือกรัดตัวเวลาผมตีผึ้งครับผม อันนี้สองพัน สองพันกว่าบาทครับผมเป็นเชือกเบลรัดตัวครับผมใกล้แล้วครับผมใกล้ถึงฤดูกาลหน้าผึ้งแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวแกะดูก่อนเลย สองพันสามสิบสามบาท ใกล้แล้วครับผมฤดูกาลตีผึ้งนะ เอฟ ซี ผึ้งก็ อีกนิดนึงครับผมเกือบถึงเวลาเนาะผึ้งเริ่มมาเกาะ มั่งครับผมเริ่มบินข้ามมาเกาะแถวเขาแถวบ้านผมมั่งแล้วครับผม นี่ครับผม ไอตัวนี้ไม่ไว้เอาไว้รัดตัวเนี่ยครับผมรัดกับเอวผมใส่กับเบลครับผม ไม่ได้เอาไว้สาวน้ำผึ้งนะครับนี่ นี่ครับผม สิบมิล ตัวนี้ เชือกปีนผาปีนต้นไม้เลยครับผม นี่ครับผมจะเป็นเชือกนี้ พร้อมกับกระชอนเดี๋ยววันไหนผมจะทำคลิปไอ เย็บหน้ากากผึ้งให้ชมครับผม ไปครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไป ลองฉลอง ลองดักกับใหม่ดูครับผมเนาะว่ามันจะ หมานไหมครับผมกับใหม่เรานี่จะไปดักแค่นี้แหละครับผมสิบหลังอันใหม่นี่แหละอันเก่าเอาไว้ก่อน หมายที่ผมไปดูไว้นี่มันจะมี บ่ออยู่ด้วยครับผมผมจะเอาตุ้มไปดักด้วยสัก สี่ห้าลูกครับผมหมายที่ผมไปดูรอยหนูไว้อะมันเป็นหมายป่าอ้อยครับผมเนาะแล้วมันจะมีบ่อน้ำอยู่ด้วย เป็นบ่อเก่าอยู่ด้วยผมจะลองเอาตุ้มไปดักดูไม่รู้ว่านานาเขาดักไปกินหมดยังครับผมปลาไหลเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไปดักทั้งเดี๋ยวคลิปนี้จะไปดักทั้งกับทั้งตุ้มเลยครับผมเดี๋ยวดูกันว่ามันจะได้สักอย่างไหมครับผม ตอกเนี่ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันไหนมีเวลาเดี๋ยวจะไปลองไปสั่นดูใหม่ครับผม อย่างนี้หรือเปล่า <laughs> สั่นไม่เคยเข้าสักทีครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวไปหาดักหนูนะครับผมดักตุ้มกันครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยว ว่าจะพาเข้าหมายเลยเดี๋ยวก่อนครับผมลืมบอกไปหนึ่งอย่างครับผม เวลา เอไปดักต้องเอาเชือกมัดก่อนนะครับผมกลับเนาะกันกลับเรามันหายครับผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะมัดให้ชม เดี๋ยวจะมัดให้ดูครับผมสำหรับมือใหม่ครับผมเผื่อแวะเวียนเข้ามารับชมนะครับเนาะนี่ครับผม มัดเนี่ยท้ายกลับตูดกลับไว้ครับผม แค่นี้ครับผมแล้วก็เลือกเอาเลย ตามใจเลยครับผมจะเอาสั้นเอายาวครับผม ต้องมัดไว้ครับผมไม่วัดไม่มัดไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเวลามันติดแล้วตัวไหนมันไม่ตายเนี่ยมันลากกลับเราหายครับผม เผื่อมันมีตัวใหญ่ๆตัวเท่ามงเท่าแมวมาติดมั่งครับผม <laughs> นี่ครับผมนี่ แล้วเก็บเชือกเลยครับผม เดี๋ยวไปฉลองกับใหม่กันสิบหลังกับตุ้ม เดี๋ยวดูก่อนครับผมตุ้มเอาไปสักกี่หลังเลยสักห้าลูกก็พอตุ้ม เนี่ยครับผมเสร็จสับเรียบร้อย ไปครับผมทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับผมเนาะ ครับ เข้ามาถึงหมายแล้วครับผมมาถึงสักค่ำเลยครับผมมัวแตะกรีดยางอยู่ไม่นึกว่ามันจะค่ำไวขนาดนี้ครับผมนี่ครับผมหมายจะเป็นประมาณนี้ครับผม ผมก็จะดัก กลับบนแนว คลองนี่แหละครับผมชายชายคันคลองนี่ นี่ ตรงนี้ก็มีน้ำที่ว่าผมจะเอาตุ้มมาดักครับผมนู่นตุ้มอยู่ที่มอไซค์ครับผม เดี๋ยวผมจะดักกลับก่อนครับผม เอาตุ้มมาหกลูกครับผมนี่ผมจะดักแถวๆนี้แหละนี่ ไปครับผมเดี๋ยวดักหนูก่อนครับผมเอากลับดักก่อนเดี๋ยวตุ้มดักทีหลังครับผม เดี๋ยวหารอยกันครับผมอันดับแรก ค่ำเร็วครับผมหน้าหนาวนี่ อากาศเย็นแล้วครับนี่ช่วงนี้ ตอนนี้อากาศเย็นแล้วครับที่บ้านผมนี่ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเหยื่อขี้ใต้ครับผมขี้ใต้อย่างเดียวเลยเนาะ ดูครับร่องรอยมัน กัดต้นอ้อยกินครับผม ขี้อย่างใหญ่เลยครับผม โอ้ย ดูครับผม โอ้ เดี๋ยวจะดักบน ขอบนี้ด้วยครับผมแล้วก็ข้างล่างด้วย มืดแล้วมืดแล้ว ครับเดี๋ยวจะดักตรงนี้แหละครับผมหลังนึงครับผมค่ำแล้วครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน ดักตรงรอยมันกัดอ้อยนี่นะครับผม ลองดูครับผมกลับใหม่มันจะหมานหรือเปล่า กรีดยางคิดว่าแต่จะไม่มืดเร็วขนาดนี้ครับผม นี่ เดี๋ยวน้ำหอมฉีดทีหลังครับผม เหยื่อขี้ใต้ ลนไฟเลยครับผม ไหม้ป่าอ้อยก็จะเด้อละ <laughs> มันจะลนลนลนไหม้ป่าอ้อยก็ติดคุกอีก กลับไหมขี้ใต้ก็ไหมครับผม เดี๋ยวดัดไอ้ตรงนี้สักหน่อยครับผมให้มันงอๆลงมันจะได้ลั่นง่ายๆ โอเค นี่ เติมด้วยน้ำหอมครับผม เอาขวดเก่ามาใช้ก่อนครับผม ขวดเก่ามันยังเหลืออยู่ ปืดปืดปืด ผูกไว้ครับผม กันมัน ลากหนีเผื่อมีตัวเท่าแมว <laughs> มาติดให้เรามั่ง เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมดัก ก่อนเนาะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันตอนเช้าครับผมเนาะ ทั้ง ตุ้มหกหลังกับกับสิบหลังครับผมว่ามันจะติดให้เราสักกี่ตัวครับผม ปลาไหลกับหนูเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้าเดี๋ยวผมขอตัวดักก่อนนะครับผมเนาะ ดูครับผมบรรยากาศ มืดแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผมเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกัน ครับสวัสดีครับผมสวัสดีตอนสายๆครับผม มาดู กับดูตุ้มกันครับผมมาดูสายๆเลยครับวันนี้เมื่อวานก็มาดักเย็นตอนมาดูมาดูก็มาดูสายครับผมพอดีเพิ่งเสร็จจาก สวนยางครับผมเพิ่งหยอดน้ำกรดเสร็จครับผม ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่ามากับแม่บ้านครับนู่นแม่บ้านนั่งอยู่
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวก่อนจะไปดูกลับกันเดี๋ยวผมจะให้ ท่านผู้ชมดูก่อน ผมมาทีแรก คิดว่าแต่จะไม่มี รอยคนดักคนหาครับผมหนูดูครับผม รอยเขากองเขาเปลือกยิงครับผม แหลกเลยครับผมป่าอ้อย นู่นอีกครับผม นู่นอีก เนี่ยครับผม เป็นทางไปเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะหลงเหลือให้เราสักกี่ตัวครับผมหนูจะติดให้เราสักตัวไหมครับผม กับสิบหลังกับตุ้มหกลูกครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน ว่าจะเป็นยังไงนี่แต่ผมดักไว้ฝั่งนี้ครับผม ตอนมาดักมันก็มืดมันค่ำครับผมเนาะ เดินเดินเดินว่าจะไปดักฝั่งโน้นพอดีไปเห็นรอยกองข้าวเลยย้อนกลับมาดักทางเก่า ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน ว่าจะมี ให้เราสักกี่หางครับผม ทั้งตุ้มทั้ง ไอ้กลับเลยครับผม แต่รอยมันก็เยอะอยู่นะครับผมรอยหนู หลังแรกอยู่กับโคนอ้อยเลยครับผม ไหนเนาะ รอยมันกัดต้นอ้อยกินครับผม แต่ไม่ไม่เจอทางมันครับผมมันไม่มีทางมีแต่รอยมันกัดหญ้า รอยมันกินอ้อยอย่างเงี้ยครับผมผมเลยดักตามรอยมันอย่างนั้นเลย นี่ครับหลังแรก โอ้โห อยู่เหมือนเดิม หลังแรกครับผม พลาดครับผมหลังแรกไม่กินครับผม เดี๋ยวผมเก็บกลับก่อนครับ มันกินขี้ใต้ไม่เป็นบ่ เนี่ยครับผมผมดักแนวคันอย่างเงี้ยครับผม หลังนี้ หลังนี้ก็ไม่กินครับผมเอาแล้ว <laughs> สองหลังก็ไม่ติดสองหลังเลย มาเก็บกลับจริงๆ <laughs> ปลาไหลเราจะติดหรือเปล่า แต่ปลาไหลมีลุ้นอยู่นะผมว่า หลังนี้อ่ะ โอ้ อยู่เหมือนเดิมครับผม รอยมันก็ดีอยู่นะ กินขี้ใต้ไม่เป็นป่ะ กินเป็นตะอ้อยเหรอ สามหลัง ไม่มีแต้ม กลับใหม่นี่ไม่หมานเลยป่ะ เอาหลังนี้ลั่นเอาละ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว นี่ครับผม มาแล้วครับผมเอาเอาติดอีกนี่ หนึ่งหางครับผม สี่หลัง ผมดักตุ้มไว้นี่อีกเดี๋ยวดูตุ้มด้วยครับผม ดูไปผมพร้อมกันเลยหากินสองระบบเลยครับวันนี้ <laughs> ตุ้มก็ไม่ติดครับผม หกลูกครับผมตุ้ม นี่ตุ้ม อ้าวมีตัวครับผม ตุ้มมาแล้วหนึ่ง นี่ครับผม เหลืองอุ้ยหุย ตรงไหนก็กลับ ตรงนี้ไม่ได้ดัก นี่ครับผมกลับ เป็นยังไงหลังนี้ โอ้โห เหมือนเดิมครับผมไม่ลั่น เอาละหนูตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่งแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นตุ้มอีกครับผม อ้าวไม่เหลือครับผม มาแล้วครับผมปลาไหลสองตัวละ มันก็มีรอยคนเดินเหมือนกันนะครับผมเนี่ยตามคลองอะ เดินดักหนูมั้งผมว่า ตุ้มสามหลังสองตัวครับผม หลังนี้ล่ะ เป็นยังไง โอ้เอาโดน โดนแล้วครับผมตัวที่สอง หนูนี่ต้องถ่ายห่างๆครับผม <laughs> เดี๋ยวมันจะเหลืองอีก นี่ครับผม อ้วนๆครับผมนี่ สองหางแล้วครับผมปลาไหลก็สองหาง หลังนี้เป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้เหมือนเดิมไม่ลั่นครับผม สองตัวก็พอได้ย่างอยู่ครับผม ดีแรงดีจริงๆกลับใหม่นี่ หลังนี้จะเป็นตุ้มครับผม กับ เจ็ดหลัง เก็บไปแล้วครับผมเจ็ดหลังเนาะ ตุ้มสามหลัง ตุ้ม โอ้มีตัวครับผม นี่ครับผมตัวสวยๆครับผม ตัวกำลัง กำลังกินครับผม เนี่ยครับผมรอยเขาเดิน อะไรก็จะเดินดักหนูแล้วครับนี่ หนูลอยมันก็ดีถึงว่ามันไม่ค่อยติด เจ็ดหลังเมื่อกี้ได้ไปสองตัว ยังเหลืออีกสามหลังครับผมเดี๋ยวลุ้นกัน นี่ก็ตุ้มครับผมเดี๋ยวเก็บตุ้ม ก่อน อ่ะโดนอีกแล้วครับผม ปลาไหลนี่เอาเรื่องกว่าเนี่ยผมว่า <laughs> ติดปลาไหลสี่ตัวแล้วครับนี่ ตัว สวยๆครับผม เดี๋ยววางไว้ก่อนต้องขึ้นทางนี้ครับผมนี่ อันนี้กลับเป็นยังไง เอาลั่น เอ้าไม่โดน ลั่นอยู่ครับผมแต่ไม่โดน หืม โดนหมิ่นดูขนครับผมมีขนติดด้วย ขนติดด้วยครับผม ทุบหัวสลบอยู่แถวๆนี้เปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวตุ้มลูกหนึ่งกับกับสองหลังครับผม อากาศหนาวครับผม กลับมาหนาวอีกหนหนึ่งแล้วนี่ที่บ้านผมนี่ น้ำค้าง ลง ไม่โดนไม่ลั่นครับผมหลังนี้ อยู่เหมือนเดิม อาปากยังไงอย่างนั้นเลย เนี่ยครับผมรอยหนูมันกัดทั้งนั้นนะครับนี่กัดหญ้านี่ เนี่ยครับผม เหี้ยนๆเลย สงสัยคงจะเสร็จทั้งหมดแล้วครับ มาลุ้นตุ้มหลังนี้กันดีกว่า เป็นจังได ไม่โดนครับผม มันเป็นร่องคลองครับผมเนี่ยรอยเขาเดินไปเป็นทางเลยครับนี่ กลับหลังสุดท้าย แค่สองตัวนี่บ่ หนูนี่ หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายโอ้เหมือนเดิม <laughs> ไม่ลั่นครับผม ดูผลงานครับผมอะไรก็
หนอนมันอยู่กับต้นไม้จริงๆด้วย
ที่ว่าคันๆน่ะเหรอ
มีหนอนไฟอ่ะ เรื่องอะไร
หนอนหรือตำเย
หนอน เห็นตัวมันอยู่
นี่ครับผมผลงานปลาไหล ผลงานหนู กับสิบหลัง นี่ครับผมสองหาง ดูปลาไหลก็ดีกว่า ปลาไหลนี้ไม่ติดเหลืองแน่นอนเดี๋ยวหนูหลบ ปลาไหลตัวดีๆอยู่ครับผม เนี่ย อุ้ย พอได้ ปลาไหลพอได้แกงหนูพอได้ย่างครับผม นี่ครับผม สวยเลย ยังไงก็ พอได้กินครับผมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกุ๊กปิดไว้ดิเดี๋ยวมันออก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเนาะสำหรับคนมาดูชมใหม่ๆครับผมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยครับผม พอได้กินครับผม ครับสวัสดีครับผม